สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่ทิพย์มาเลาะมึงผักเนี่ยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าผักหมู่เพิ่งลงหมู่บ้านเด้จ้ะพี่น้องเฮ็ดแปลงแล้วก็ลงเลยแบบเฮ็ดแบบฟ้าวๆแม่จ้ะ เพราะว่าพยากรณ์อากาศว่าฝนจะมาแม่นบ่จ้ะ แม่ทิพย์ก็เฮ็ดฟ้าวๆมึงเฮ็ดแล้วก็ลงผักเลยจ้ะผักยังน้อยอยู่ แต่ว่า พอเฮ็ดแล้วปุ๊บบัดทีนี้หิมะก็ตกมาใส่แม่จ้ะพี่น้องนี่ นี่บางหม่องยังขาวหิมะอยู่ อากาศมันยังเย็นอยู่จ้ะแต่ว่าผักมันเป็นผักแบบ ทนความหนาวอ่ะจ้ะพวกพวกกะหล่ำ พวกกะหล่ำพวกบรอกโคลีจังซี่นะจ้ะเขาทนหนาวอยู่จ้ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังจ้ะเขายังบ่เป็นหยังมึงมึงแล้วว่าบ่เป็นหยัง เนี่ย ก็แสดงว่าโอเคอยู่ มันเป็นผักที่ทนหนาวจ้ะที่แม่ทิพย์ลงไปนี่เนี่ย นี่อีกแปลงหนึ่งมื้อวานแม่ทิพย์ลงสามแปลงเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า <laughs> แม่ทิพย์นั่นน่ะแยกบ่ออกว่าตัวใดเป็นตัวใดจ้ะพี่น้อง มันจะมีบรอกโคลีและกะหล่ำกะหล่ำเขียว กะหล่ำเขียวแม่ทิพย์ลงแบบฟ้าวอย่างคักเลยเด้อจ้ะเมื่อวานนี่ เอ่อเพราะว่าเฮ็ดแปลงนำมันนะ กะหล่ำเขียว แล้วก็ ตัวนี้แม่ทิพย์ลงก่อนอยู่จ้ะจังว่ามันมีอันนั้นปิด เอ่อมันมีขวดเอาฝาขวดเอาขวดมาปิดเนาะจะตัดขวดมาปิดขวดนม ขวดนมขวดน้ำ อ่าตัวนี้เป็นอ่ากะหล่ำม่วงไหมจ้ะพี่น้องเนี่ยที่แม่ทิพย์ลงไปนี่กะหล่ำม่วงมันลงก่อนหมู่นี่ตัวนี้ แต่ว่าเขาก็บ่เป็นหยังดอกเขาทนหนาวคือกันแต่แต่ว่าหั่น ตอนแรกมันมีกองเดียวนะมันมีแปลงเดียวอ่า แม่ทิพย์ได้ได้ขวดมาปิดบัด สามแปลงที่ลงใหม่หมู่บ้านนี่บ่ได้ปิดเพราะว่า มันเฮ็ดแบบฟ้าวๆแล้วเฮ็ดแล้วก็หิมะตกมาใส่นะก็เลย บ่ได้ปิดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังจ้ะตัวนี้ นี่อีกแปลงหนึ่งจ้ะ แปลงนี้แฮ่งลงแบบชนิดแบบเร่งรีบมากเลยพอเพราะว่าอัน ไอ้ลงแบบหิมะไอ้ฝนมันกำลังตกนะ ฝนมันกำลังตกแม่ทิพย์เลยฟ้าวเสียบเสียบเสียบลงเลยจะเฮ็ดแบบ เร่งรีบมากๆเลยจ้ะนี่แปลงนี่แปลงที่สาม เนี่ย ผ้าเลาะสวน บัดนี้มาทางนี้ เนี่ยหอมแม่ทิพย์นี่ติดแล้วจ้ะพี่น้อง หอมใหญ่จ้ะ ลงแปลงเดียวปีนี้ ติดแล้วเนี่ย กำลังเริ่มต่อยอดจ้ะพี่น้อง ต้นหอมเป็นหอมหัวใหญ่จ้ะ ปีนี้แม่ทิพย์ลงแค่แปลงเดียวเพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะแม่ทิพย์บ่ค่อยอยู่แม่ทิพย์เลยแบบว่า มันบ่ใครมีคนกินนะแล้วแม่ทิพย์บ่อยู่แม่ทิพย์ก็เลยลงแค่แปลงเดียวพอจ้ะพี่น้องนี่ อ่า ต้นหอมเป็นหอมหัวใหญ่จ้ะ เป็นหอมหัวใหญ่ตัวนี้เนี่ยแม่ทิพย์ลงไว้เนาะ จากที่เคยสามแปลงสี่แปลงก็ลงแค่ แปลงเดียวจ้ะ หอมหัวใหญ่จ้ะพี่น้องติดแล้วตัวนี้ติดแล้วแม่ทิพย์ลงหลายมือเติบแล้วจ้ะ น่าจะประมาณอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วจ้ะนี่เริ่มติดแล้วเริ่มต่อยอดสีเขียวแล้วจ้ะ บัดนี้ก็มาตัวนี้ ตัวนี้กระเทียม กระเทียมนี่แม่ทิพย์กะจากที่เคยปลูกอ่าสี่สี่ข้องหาข้องเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้แม่ทิพย์ก็ลดลงมาเหลือแค่สองจ้ะพี่น้อง เอาซ้ำนี่พอจ้ะเอาแต่พอได้กินเพราะว่า คือแม่ทิพย์ว่าช่วงหน้าหน้าหนาวแม่ทิพย์บ่อยู่มันก็แบบว่า มันเหลือหลายจังซี้นะแม่ทิพย์ก็เลยลดลงจ้ะกระเทียมงามนี่จ้ะพี่น้องงามงามลดลงแค่สองข้องบัดนี้มึงน้ำคางน้ำใดมันมีแต่ต้นฟันสิงโตได้จะขึ้นนะขึ้นแซมแซมเขาจ้ะแซมกระเทียมนี่นี่ลูกกระเทียมอ่ะจ้ะต้นฟันสิงโตจ้ะพี่น้อง ฟันสิงโตนี่ถ้ารากเขานี่มันเป็นเป็นรากที่ใหญ่ที่ยาวที่แบบใหญ่คักเด้อจ้ะรากฟันสิงโตนี่บัดนี้ก็ไอ้นี่เนี่ยแม่ทิพย์กำลังสีแตกจ้ะพี่น้องเห็นบ่เนี่ยกำลังแตกขึ้นจ้ะพี่น้องไอ้ไอ้ต้นในอะไรอะผักชีลาวฝรั่งไหมจ้ะพี่น้องนี่นี่แตกยอดขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ทิพย์เพิ่งจะเห็นต้นเดียวไหมจ้ะต้นอื่นยังพันได้เห็นเนี่ยม้วนนั้นยังพันได้เห็นจ้ะพี่น้องนี่ยังพันเห็นเพิ่งเห็นต้นเดียวเลยจ้ะที่ไม่แตกขึ้นมาไหมจ้ะพี่น้องผักชีลาวฝรั่งเนี่ยหอมแม่ทิพย์ก็ขึ้นแล้วผ้าเลาะสวนผ้าเลาะสวนคือเก่าจ้ามึงหอมนึงมึงพี่น้องมึงแม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์อ่าเสียบลงดีอย่างคักเลยจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยนก นกมันก็มานี่ขึ้นคือเก่านี่แม่ทิพย์รอบนี้แม่ทิพย์เสียบลงดีดีเด้มันก็มาเอาขึ้นคือเก่าจะนกนั่นนี่โกดลงไป แต่ว่าเห็นบ่หลายคือสุปีสุปีเด้โอ้ยบ่ทนแต่สิมาเสียบลง เพราะว่านก ปีนี้แม่ทิพย์เคลียร์ดินออกไงจ้ะเคลียร์หน้าดินออก แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นร่องแบบว่าไอ้สำหรับรดน้ำให้น้ำมันขังอยู่ในหันแม่จ้ะพี่น้องสุปีแม่ทิพย์บ่เฮ็ดเป็นร่องนะบ่เฮ็ดเป็นอันนี้ขึ้นรดน้ำก็ไหลหนีหมดจังสินะจังว่าปีนี้แม่ทิพย์เฮ็ดร่องขึ้นบัดนี้ก็รดน้ำไก่มันขังอยู่ในหันแต่กระเทียมบ่ได้เฮ็ดกระเทียมบ่ใครได้รดน้ำดอกจ้ะพี่น้องฟังทางนี้คือกันได้อจ้ะพี่น้องพวกไอ้พวกแม่ทิพย์ปลูกหมู่บ้านจ้ะแม่ทิพย์เฮ็ดเป็นร่องขึ้นจ้ะเนี่ยพวกกะหล่ำพวกบรอกโคลีนี่จ้ะเพราะว่าสุปีแม่ทิพย์บ่เฮ็ดนั่นโอ้ยมันอันนี้จ้ะมันแบบ รดน้ำก็ไหลหนีหมดนะ ก็เลยลองเฮ็ดร่องขึ้นมึงกัน เพราะว่า เฮ็ดมันก็เฮ็ดง่ายๆดอกจ้ะเพราะว่าดินมันขุดง่ายนะจ้ะพี่น้องเพราะว่าอั่น เฮ็ดอันนั้นไว้แล้วอะจ้ะเฮ็ดเอ่อ พรวนดินไว้แล้วแต่ก่อนหนาวพุ่นเนาะจ้ะเนาะมึงนกมันมาหากิน อืมมึงนกมันมาหากินน่ะ นอนกินหยังอยู่ในนี่ที่แม่ทิพย์ขุดขึ้นเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นะเขามาหากินอยู่นี่ อาจจะแนมบ่เห็นเพราะว่าตัวน้อยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่แม่ทิพย์กับพาเลาะสวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ พามึงซ้ำนี่ละจ้าในสวนนี่มันมีผึ่งมีซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง ไปเลยจ้าบ๊ายบาย